บอกไปว่าข้อที่หนึ่งบรรทัดแรก Noblesse Set คือแลกเปลี่ยน คราวนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนแบบ Noblesse Refine Ticket ก็คือแลกใบบวกนั่นเองเนาะให้เรากดโอเคนะครับวิธีตีบวกเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Noblesse Set ทำง่ายๆทำไม่พลาดทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีแฟนๆ Ragnarok นะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจคุณเอ็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หา quest หาคลิกง่ายๆ เข้าลิงก์แรกล่างคลิปนี้ กดแตะเพิ่มเพื่อน พิมพ์ในช่องแชทค้นหาคำที่ต้องการ เช่น quest เปลี่ยนอาชีพ ส่งรอสักครู่ แอดมินส่งลิงก์ตอบกลับ คลิกเข้าดูได้เลย เป็นเพื่อนกันที่ LINE โอ เอ เท่านั้น มาคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปคลิปสั้นขยันซอย และเช่นเคยครับ ก่อนที่จะทำตัวนี้ได้เพื่อนๆจะต้องไปทำ quest หลักมาก่อนก็คือคลิปนี้ คลิปนี้คือ quest หลักที่ทุกคนต้องทำและเข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนถามมาว่าเราอยากได้ โอ ซี พี เราอยากได้ตีบวกเก้าเราอยากได้เอ่ออาวุธ probation เราแลกได้ยังไง
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบน Line มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
มันจะแลกไม่ได้เลยครับ ถ้าเรายังไม่ผ่าน quest หลักมาก่อน เดี๋ยวว่างๆผมจะทำรูปเป็นไทม์ไลน์ให้นะครับ จะได้รู้ว่าผ่าน quest หลักแล้วไอ้ quest หลักเนี่ยมันย่อยไปเป็นกิจกรรมอะไร แลกของอะไรได้บ้าง แต่ก็อย่างว่านะครับ ตอนนี้ทั้งคลิปทั้งลงคลิปทุกวัน บางวันอาจจะสองคลิปนะฮะ รวมถึง stream ด้วย แล้วก็มาตอบคำถามเพื่อนด้วยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ใช้เวลาทั้งวันเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นยังไงรบกวนเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนเกินไปก็อย่าลืมกดถูกใจ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันโอเค ให้เรามาที่มอล็อกนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเดินตรงขึ้นมาตรงนี้เลยฮะ เดินตรงขึ้นมาเสร็จนะ ให้เพื่อนเลาะซ้ายตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าก็คือถ้าหาอะไรไม่เจอให้มามอล็อก หรือไม่ก็ห้องกิจกรรม มีแค่สองที่ครับสำหรับกิจกรรมปีที่สี่ปีนี้เนาะ เพื่อนๆมาตรงนี้ มาตรงกลางนะ ผมปิดตรงนี้นะ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ มี เอ็น พี ซี เยอะแยะเลยนะ ผมอธิบายไปบ้างแล้ว แต่คลิปนี้จะเจาะไปในเรื่องของการตีบวกเก้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่พลาดนะครับ ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมให้เพื่อนๆพาแลกเจ้าตัว Noblesse Set มาแล้วเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ แต่ตอนนั้นผมทำคลิปเป็นมือปืน แต่คราวนี้ผมจะใช้ตัวนี้มาตีบวก จริงๆเนี่ยเพื่อนๆต้องไปดูของตัวเองก่อนเนาะว่าเราอยากจะบวกเก้า สามชิ้นจริงไหม หรือแค่สองชิ้น ยกตัวอย่างเช่นมือปืนเนี่ยผมแนะนำว่าเลือกดูก่อน ถ้าเราบวกสามชิ้นได้ไหมได้ครับ บวกชิ้นเดียวก็ได้เหมือนกัน เช่นตัวเสื้อ เมื่อเราแลกเจ้าตัว Noblesse Set มาแล้ว สิ่งที่เราอยากจะทำต่อไปก็คือการตีบวกเพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขและหลายอาชีพเนี่ยมักจะบอกตรงนี้ครับให้ดูที่เสื้อของเรานะฮะเขาจะบอกครับเป็นสองชุดชุดแรกข้างบนนะเมื่อสวมใส่ร่วมกับหนึ่ง สอง สามก็คือรวมกันสี่ชิ้นเสื้อรองเท้ามัฟและแหวนเป็นเซต Noblesse ถ้าเราใส่สี่ชิ้นรวมกันเนี่ยมันจะออกสถานะตามอาชีพของท่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น Holy Cross สามสิบ Bowling Bash สามสิบ อะไรประมาณนี้ ดังนั้นต้องบังคับใส่สี่ชิ้นเพื่อนๆต้องไปดูก่อนว่าตัวเองอ่ะประดับแต่ละอาชีพเราจะต้องใส่สองชิ้นไหมแล้วเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ออกนะครับมันจะไม่แรงนะไปดูก่อนนะแต่บางอาชีพที่จำเป็นต้องใช้ประดับของตัวเองเอ่ออาจจะต้องข้ามตรงนี้ไปนะก็คือว่าอาจจะบวกแค่เสื้อตัวเดียวใส่แค่เสื้อตัวเดียวนะครับแต่มันยังมีอีกเซตหนึ่งครับก็คือเซตที่เขาบอกว่าเมื่อผลรวมกันยี่สิบเจ็ดขึ้นไปก็คือบวกเก้า สามชิ้นไอ้ตรงนี้ก็น่าจะแยกไปอีกเซตหนึ่งก็คือมันอาจจะไม่ต้องใส่แหวนนะผมคิดว่านะแล้วก็ได้ damage ตรงนี้ไปเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น Holy Cross ยี่สิบ Bowling Bash ยี่สิบ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเพื่อนต้องดูว่าเราอยากจะได้หรือเปล่าถ้าอยากจะได้แน่นอนครับจะต้องบวกเก้า สามชิ้นและวิธีการบวกเก้าเดี๋ยวทำตามไปเลยฮะพอเรามาเจ้าตัว Noblesse Set ตัวนี้ตรงกลางนะครับอย่าลืมนะครับเราจะต้องผ่าน quest หลักมาก่อนก็คือเลเวลเจ็ดสิบแลก Noblesse Set ให้ได้ก่อนถ้าใครทำอันนั้นผ่านมาก็คือคลิปนี้ทำได้เลยเนาะให้เราเตรียมเงินมานะครับก็ใบบวกเก้าเนี่ยใบละ สิบ เอ็ม ถ้าจะเอาสามใบก็ สามสิบ เอ็ม เตรียมเงินมาก่อนนะไปฟาร์มในกิจกรรมที่ผมเคยแนะนำไปก็ได้ครับทีนี้ให้เรามาคุยกับ เอ ซี ตัว Noblesse Set คลิกคุยครับอ่าช้าๆนะอย่ากด Enter อะไรไม่ต้องกดนะครับค่อยๆกดใจเย็นๆคลิกมาปุ๊บคลิปที่แล้วเราบอกไปว่าข้อที่หนึ่งบรรทัดแรก Noblesse Set คือแลกเปลี่ยนคราวนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนแบบ Noblesse Refine Ticket ก็คือแลกใบบวกนั่นเองเนาะให้เรากดโอเคนะครับปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดเนาะว่าหนึ่ง สิบล้านนะฮะต่อชิ้นตัวละครซื้อได้แค่สามชิ้นโอเคไหมอันนี้ผมจะซื้อทั้งสามชิ้นเลยนะครับก็กด next ไปครับแลกเปลี่ยนเลยนะครับก็กดโอเคไปปุ๊บเห็นไหมมันจะเด้ง pop up มาข้างบนนะครับว่า Noblesse Refine หนึ่งชิ้นจะซื้อทีละชิ้นนะใจเย็นๆนะครับคลิกใหม่ครับกดข้อสองนะผมจะไม่กด enter เลยนะเพราะว่ามันจะพลาดบ่อยมากแล้วกด next ไปครับแลกเปลี่ยนอีกหนึ่งเอออันนี้สองแล้วนะครับกดอีกรอบหนึ่งฮะเลือกข้อสองกดโอเคไปปึ๊บแล้วก็กดแลกเปลี่ยนฟึบกดโค้ดไปตอนนี้ผมได้มาทั้งหมดสามชิ้นกด Alternate E ขึ้นมานะครับตอนนี้ผมได้ตรงนี้สามชิ้นแล้วนะทีนี้เดี๋ยวผมจะตีบวกให้ดูด้วยนะครับวิธีการตีบวกไม่ได้ยากครับให้เพื่อนๆถอดเสื้อเซต Noblesse ออกมาครับ double click คลิก double click นะครับตอนนี้ผมถอดออกมาหมดแล้วนะสามชิ้นให้เราถอดออกมาให้อยู่ใน inventory อ่า Alternate E เนาะส่วนตรงนี้เปิดหน้าต่าง Alternate Q นะครับอันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะเผื่อผู้เล่นใหม่ๆด้วยนะครับผู้เล่นเก่าก็อย่าน้อยใจนะครับว่าผู้ละเอียดเกินไปเนาะก็เผื่อผู้เล่นใหม่จะได้สนุกไปกับกิจกรรมของเราด้วยนะทีนี้เพื่อนๆกลับไปที่เจ้าตัว ticket ของเราครับย้ำนะครับข้อหนึ่งซื้อใบ ticket มาก่อนข้อสองถอดเสื้อผ้า Noblesse Set ล่อนจ้อนก่อนนะฮะเสร็จแล้วให้เรา double click ที่ Noblesse Set ทีละครั้งครับ double click นะหนึ่ง สอง สามปุ๊บปุ๊บ มันจะเด้ง pop-up ขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกทีละชิ้นใจเย็นๆนะครับ วิธีการเลือกเนี่ย คลิกที่ตัวนั้นนะครับ ให้มันเป็นแถบน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆแล้วกดลูกศรลงมาแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะอ่าผมเอากลับไปก่อนนะ ลากกลับไปก็ได้ หรือเราจะลากมาก็ได้เหมือนกันอ่าโอเคนะ หรือเราจะ double click มาก็ได้ครับสามวิธีนี้นะฮะแบบไหนก็ได้ครับ ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะทำได้หมด เมื่อเราเลือกมาแล้ว มันจะมีคำว่า make ถ้าเรากด cancel ก็ยกเลิกเพื่ออะไรวะ <laughs> อ่ะกด make เลยนะครับหนึ่ง สอง สามไปฟึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่ต้องกลัวนะใจเย็นๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันแตกหรือเปล่าไม่มีแตกในกิจกรรมเท่านั้นโอเคนะผมได้บอกเก้าเสื้อแล้วทีนี้ double click ชิ้นที่สองครับผมปุ๊บอ่าทีนี้มันมันขึ้นเสื้อมาก็ไม่ต้องเอาเสื้อมานะคลิกที่รองเท้ากดลูกสองมานะได้ไปแล้วกด make ฟึบนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาอันสุดท้ายแล้วนะฟึบก็เป็นเจ้าตัวมัฟลากมาก็ได้ฟึบและกด make ไปครับฟึบเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้สามเซตเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นบวกเก้าทั้งหมดเลยนะเห็นไหมครับง่ายๆเองนะโอเคนี่ก็เป็นวิธีการเนาะแต่ก็ต้องเผื่อไว้เผื่อผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ยังไม่เคยชินกับระบบนี้นะครับผมก็ไม่เคยชินเหมือนกันโอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบอย่ากด dislike นะครับดูแล้วก็ทำตามไม่เฉยก็ได้ครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบหรือคิดว่าเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากยังไงก็รบกวนฝากกดถูกใจแล้วก็ร่วมกันคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแบบนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ